สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันอังคารพบกับดวงรายสัปดาห์ส้มมะพยากรณ์ 17 ถึง 24 สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ออนไลน์ต่างประเทศ เอ๊ะไพ่หมายเลข2มาหลายใบนะ จริงๆไพ่ใบนี้โดดเด่นมากออนไลน์ต่างประเทศการสื่อสารทางไกลติดต่อทางไกลไปเมืองนอกเมืองนาไปหาประสบการณ์ทำสื่อโซเชียลทำออนไลน์ขายของออนไลน์โดดเด่นแต่มีเรื่องของความคิดเยอะคิดมากอันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเกิดจากตัวคนวันอังคารเองถ้าเอาตามศาสตร์ไพ่ยิปซีอ่ะไพ่ใบนี้ บางทีหมายถึงโอกาสนะโอกาสข้อเสนอตัวเลือกแต่อาจารย์จะชี้ให้ดูหลังของคุณที่ยืนอยู่ มันคือคลื่น เรือสำเภากำลังโต้คลื่นมันมีความท้าทายไปดีหรือเปล่าวะอาจารย์หนูกลัวหนูกังวลหนูกลัวหนูไปไม่ได้บางคนน่ะกำลังจะไปเมืองนอกบางคนจะสอบไปต่างประเทศบางคนอยากจะลองอะไรใหม่ๆแต่ยังก้าวข้ามผ่านความกลัวไม่ได้จำไว้นะคะถ้าคุณคิดวกวนก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ขี่รถวนรอบวงเวียนอยู่ที่เดิม ไม่ต้องกลัว ปรับตัวง่ายปรับตัวไวยืดหยุ่นได้ทุกอย่างก็จบเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญสัปดาห์นี้คิดให้ได้ว่าจะซ้ายหรือจะขวาจะไปทางไหนเพราะไม่เช่นนั้นชีวิตติดขัดนะ แฮงแมนเนี่ย มันติดขัดเพราะอะไรก็ดูสิ ขาข้างหนึ่งเป็นอิสระขาข้างหนึ่งถูกมัดยึดติดแต่มันก็มีข้อดีนะไพ่ใบนี้ความหมายของมันอ่ะอึดอัดติดขัดล่าช้าอดทนรอคอยเวลาและโอกาสก็มันเหมือนเลือกไม่ได้อ่ะรอก่อนรอคิดรอตัดสินใจอ่ะแต่ในระหว่างรอมันมีหัวคนที่มีเห็นไหมรัศมีรัศมีคือความรู้ก็ได้นะถ้ายังไม่พร้อมถ้ายังไม่รีบเราเองก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากมายแต่มันจะอึดอัดทำไมมันช้าจังทำไมคิดนานจังเพราะฉะนั้นคิดเอาธุรกิจส่วนตัวโดยรวมถือว่าทำได้อะไรใดๆเนี่ยออนไลน์โดดเด่นต่างประเทศโดดเด่นย้ำแล้วนะส่วนเรื่องของ การทำงานจะมีข้อเสนอจะมีโอกาสจะมีตัวเลือกอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือบางอย่างเนี่ยเปรียบเทียบแล้วยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ถูกก็มีส่วนอีกอันนึงสัญลักษณ์ของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก รักออนไลน์รักออนไลน์รักข้ามรุ่นรักต่างวัยรักที่เป็นไปได้ยากจริงๆเนี่ย ความหมายของไพ่เนี่ย คนโสดจริงคนโสดไม่ต้องรีบมีให้เลือกมีให้ตัดสินใจแต่บางคนที่ยังค้างคากับคนเก่าๆเดิมๆวกวนเก่าก็ยังไม่ไปใหม่ก็มีเข้ามาว้าวุ่นเลยทีเดียวไม่ต้องรีบนะคะโหลดแอปหาคู่มาเล่นได้ไม่ว่ากันนะแต่ อย่าเยอะจนเกินไปแบบหลายคนมากแม่อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะว้าวุ่นเองนะคะคนมีคู่ไม่เลิกแต่ก็อยู่อย่างไม่มีความสุขจริงๆอาจารย์ว่าเราควรจะปรับตัวเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันแล้วเจอกันคนละครึ่งแต่บางคนบอกอาจารย์ยังไม่ปรับละตอนนี้ขอแยกกันอยู่ก่อนก็ได้การห้อยหัวโตงเตงเนี่ยให้เวลาเป็นตัวตัดสิน ถ้าเวลาเป็นตัวตัดสินแล้วอะไรแล้วหลายๆอย่างก็ได้คำตอบบางคนบอกไม่รอแล้วอาจารย์หนูไปละบางคนตัดใจได้จริงๆนะคือคนวันอังคารบทจะบ้าบทจะกล้าก็ไม่แคร์นะแต่บางคนก็คิดเยอะนิดนึงอะยังมีความหวังยังอยากให้โอกาสยังอยากปรับก็ลองดูก็ได้การเงินมีหมุนเข้ามาแต่บางอย่างก็มองว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแล้วอย่าหวังน้ำบ่อหน้าทำไมถึงพูดแบบนั้นบางคนมันนัดเราแต่มันเลื่อนมันล่าช้าไงถ้าคุณหวังน้ำบ่อหน้าคุณจะรอเอาเงินตรงนี้มาจ่ายอ่ะ แล้วมันไม่ตรงตามเวลาสุดท้ายตัวคุณเองจะต้องเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นเงินช่วงนี้ระวังการผิดนัดการผิดสัญญาแต่มีโชคมีลาภเข้ามาหวยออนไลน์หวยใต้ดินหวยต่างประเทศใครจะซื้อหวยรัฐบาลซื้อผ่านแอปพลิเคชันเพราะดวงออนไลน์มันโดดเด่นนะแล้วไพ่แบบนี้โชคลาภเข้ามาเรื่อยๆไม่ได้เงินก้อนนะบอกก่อนมีเกณฑ์ถูกหวยแต่ไม่ได้ก้อนใหญ่ได้มาหมุนได้มาทุ่นได้มาช่วยค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย เตือน แค่เรื่องของ การวางแผนสำรองอย่ารอเงินจากทางเดียวเพราะถ้ามันผิดนัดถ้ามันเลื่อนถ้ามันล่าช้าเราจะเอาที่ไหนมาหมุนเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนการเงินดีๆโชคลาภเด่นเงินหมุนเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่มีแค่บางอย่างมันล่าช้าเท่านั้นเอง อ่ะขอขายของนิดนึงนะคะสัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้มีดีนะคะพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายชุดนี้เน้นเสริมดวงการเงินอะไรที่ติดขัดอะไรที่ล่าช้าช่วยเสริมดวงการเงินช่วยเสริมดวงโชคลาภอาจารย์แถมฟรีธูปปลดหนี้ธูปเอาไปจุดลุ้นเอาเสี่ยงดวงเอาแต่ถ้าเลขเด่นเลขมงคลสำหรับอาจารย์อาจารย์ให้122เลขเบิ้ลนะแคปหน้าจอแล้วทักมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ239 บาทส่งฟรียกเว้น พื้นที่ห่างไกลหรือพื้นที่เกาะอาจารย์จะขอบวกเพิ่ม25 บาทจากราคาปกตินะคะสุขภาพระวังความเครียดไมเกรนเส้นเลือดในสมองความดันจะเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตจะเกี่ยวกับศีรษะช่วงนี้ดูแลสุขภาพดีๆเติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟ ใครอยากให้ชีวิตไหลเลื่อนก็เอาน้ำดื่มสักแพ็คหนึ่งไปถวายพระหรือช่วยวัดจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้แล้วที่เหลือใครอยากเช็คดวงส่วนตัวก็ทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้นเป็นกำลังใจให้กันกดติดตามให้ด้วยนะคะเลือกให้ได้ตัดสินใจให้ถูกค่ะสวัสดีค่ะ